สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคุณแม่จำปากล่อมอำภา ซึ่งท่านได้รอคอยความก้าวหน้าของลูกชายคนนี้ คือผมพันเอกสรวัช กล่อมอำภา ปัจจุบันเป็นคณะทำงานของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี คุณแม่ได้จากผมไปเมื่อวันที่ 14 กันยายน เวลา 18:20 น.นั้น ผมรู้สึกเศร้าเสียใจความผูกพันความเป็นแม่ลูก โดยเฉพาะเป็นลูกชายคนสุดท้อง เพิ่งได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศเป็นพลตรีในตำแหน่งของผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการ ประจำรองปลัดกระทรวงกลาโหม คุณแม่ลืมตาขึ้นมาในวันที่ได้รับโปรดเกล้าแล้วอยู่จนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ แล้วก็หลับตาอย่างมีความสุข ต่อจากนั้นในเวลาต่อมาท่านได้สิ้นลมอย่างสงบ โดยกับผมได้เปิดธรรมะพุทธวจนะ บทปฏิจจสมุปบาท และอานาปานสติให้ท่าน ในฐานะที่ท่านเคยปฏิบัติธรรมมานานที่วัดแห่งนี้คือวัดสำเพ็งผมได้มาเคยบรรยายธรรมะบทนี้พุทธวจนะ เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างน่ามหัศจรรย์ตัวท่านจะนิ่มนะครับ ตัวนิ่มเหมือนกับคนหลับตาไปเฉยๆ อยากจะฝากบทปฏิจจสมุปบาท ทั้งเป็นแผ่นหรือลูกหลานอ่านให้ฟัง หรือจะมีวิทยุหรือเปิดจาก YouTube พิมพ์คำว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์และต่อด้วยคำว่าพุทธวจนะก็จะมีปรากฏมา เป็นบทสวดปฏิจจสมุปบาท บทนี้สำคัญยิ่ง เป็นบทที่ให้บุคคลธรรมดากลายเป็นอริยะได้ เรียกว่าอริยะญายธรรม คือธรรมะที่ทำให้เป็นอริยะ ผมคาดว่าคุณแม่มีผิวพรรณผ่องใส ตัวนิ่ม แล้วท่านได้ละสังโยชน์ห้าท่านจะไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นสุทธาวาสแล้วจะไม่กลับมาเกิดและเข้าสู่นิพพานได้ ผมในฐานะของลูกได้ตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างสูงสุดแล้ว ที่ทำให้ท่านมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ให้ท่านรักษาศีลห้าศีลแปดมาโดยตลอด แล้วก็ให้ท่านรู้จักการบริจาค เช่นวันนี้สุดท้ายผมก็บริจาคเครื่องข้าวสารอาหารแห้ง มีน้ำมันพืช มีน้ำปลามาม่าปลากระป๋องนะครับ ก็ถือว่าได้ทำวาระให้คุณแม่สุดท้าย ทุกคนจะต้องจากโลกนี้ไป เป็นภัยที่พ่อแม่ที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้ คือการแก่เจ็บและตาย ก็ขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ว่า ถ้าอยากจะตอบแทนคุณพ่อแม่ให้สูงสุดแล้ว จะต้องใช้ธรรมะที่จะทำให้ท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า และ มีศีลคือศีลห้ามีจาคะคือการบริจาคทานและห้ามีปัญญาเห็นว่าอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังมีการแปรปรวนเป็นธรรมดาอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจนเกิดปัญญาเกิดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ของเรา นี่ไม่ใช่เป็นเราและนี่ไม่ใช่ตัวตนของเรานี่คือสิ่งที่เกิดปัญญาที่ลืมหายไปจากพุทธศาสนานานมาแล้วครับผม เป็น นายทหารที่อยู่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผมได้รับใช้ท่านด้วยความ ขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตจนกระทั่งท่านมีเมตตาให้ผมได้เป็นนายพล คือพลตรีในเดือนหน้าเรียบร้อยแล้วครับผมกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงาน พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษของคุณแม่จำปากล่อมอำภาทุกๆท่านและก็ขอฝากธรรมะและขอให้ลูกหลานเป็นตัวอย่างที่ส่งพ่อแม่ไปสู่สวนสวรรค์ที่แท้จริงแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบนโลกมนุษย์ ผมกราบขอบพระคุณและฝากไว้ธรรมะไว้กับโรงเรียนวัดและสถานที่ต่างๆผมได้ทำคลิปสาธิตเอาไว้แล้วถ้าชุดนี้มีประโยชน์ขอให้ใคร่ควรศึกษาศรัทธาเชื่อดีกว่าไม่เชื่อ คิดบวกเพราะว่าคนใกล้ตายจะมีอินทรีย์ที่แก่กล้าสามารถบรรลุธรรมได้คุณแม่ผมไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีความรู้แต่ประสาทฟังดีเมื่อคนตายแล้วฟังได้ไหมได้แน่นอนครับเพราะว่าฟังด้วยจิตนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วนำธรรมะและจะเป็นอานิสงส์ต่อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนประเทศชาติที่จะสงบเรียบร้อยหรือไม่ถ้าคนไทยเรารักษาศีลมีศีลห้ากันแค่นั้นเราจะไม่เบียดเบียนกันแล้วอยู่ในของธรรมแล้วนำเอาธรรมะที่ถูกต้องขอฝากพุทธวจนะคือคำกล่าวของพระพุทธเจ้าโดยตรง มากนะครับขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ